รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง ห้า วาไรตี้ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการช่อง ห้า วาไรตี้ ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที กับดิฉันแตงกวาธนัญญาพิพิธวณิชการ กับทุกสาระและความบันเทิงมากมายที่นำมาฝากกันในรายการ เพื่อให้วันหยุดของคุณผู้ชมเป็นวันหยุดที่มีความหมายค่ะ คุณผู้ชมคะมาถึงช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องนี้กับทนายช่อง ห้า วาไรตี้นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยกับพี่นิพนธ์เช่นเคยพร้อมกับสาระกฎหมายใกล้ตัวเรื่องที่นำมาฝากกันค่ะ มาถึงช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องนี้กับทนายช่อง ห้า วาไรตี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแตงกวาพร้อมกับพี่ทนายนิพนธ์ก็มาพร้อมกับเรื่องราวสาระกฎหมายใกล้ตัวคุณผู้ชมเช่นเคย พี่นิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สองสัปดาห์ที่แล้วนะคะคุยกับพี่วิเชียรตามที่พี่ทนายนิพนธ์แนะนำนะคะก็เป็นเรื่องของค่าธรรมเนียมการทวงถามหนี้ตามที่กฎหมายลูกฉบับใหม่ได้ออกมาวันที่
ครับผม ครับ
สิบสอง กันยายน
ครับ เป็นไงครับ เรื่องของการคิดค่าธรรมเนียมในการทวงถามหนี้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับได้ประโยชน์มากจริงๆนะฮะสำหรับกฎหมายฉบับนี้
อืม
แต่ว่าโดยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราก็ควรที่จะอารมณ์อร่วยกันนะครับ
ค่ะ
มองถึงภาวะ ทางเศรษฐกิจนะครับเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็คิดว่า รัฐบาลที่ออกกฎหมายฉบับนี้ออกมาเนี่ยนะครับ ก็น่าจะ คิดหลายๆรอบแล้วจึงจะออกกฎหมายฉบับนี้ออกมานะครับ
อืม ค่ะมีเจตนารมณ์ที่ดีในการที่จะทำให้ข้อพิพาทระหว่างเจ้าหนี้ลูกหนี้เกิดขึ้นน้อยที่สุดใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับครับผม
วันนี้ก็มีนัดต่อนะคะมีนัดที่จะพูดคุยกับดรวิเชียรต่อเป็นประเด็นของกฎหมายค่าธรรมเนียมการทวงถามหนี้เนี่ยแหละค่ะแต่เราจะเจาะลงลึกไปถึงเรื่องอย่างเช่นบทลงโทษเป็นอย่างไร
อ่าครับ ครับผม ครับ
หนี้บัตรเครดิตหนี้เช่าซื้อสัญญารายละเอียดต่างๆเนี่ยมันเป็นอย่างไรค่ะพี่นิพนธ์
อ่าดีครับ ดีครับดังนั้นก็เชิญพบกับท่านดรวิเชียรต่อได้เลยฮะ
ค่ะ
ครับ
สัปดาห์นี้นะคะช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องหนี้กับทนายช่อง ห้า วาไรตี้ค่ะเรายังพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องค่าธรรมเนียมการทวงถามหนี้นะคะหลังจากที่กฎหมายลูกกฎหมายเกี่ยวข้องกับการทวงถามหนี้เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนเนี่ยได้มีผลบังคับใช้คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้แขกรับเชิญของเรายังเป็นดรวิเชียรชุบไทยสงฆ์นายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจทวงถามหนี้สถาบันการเงินและกรรมการผู้จัดการบริษัทสำนักกฎหมาย ซี เอ แอล จำกัดค่ะวันนี้นั่งรายการกับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หลายคนบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วฟังที่ทนายพูดเรื่องค่าธรรมเนียมการทวงถามหนี้ไป เขาบอกว่าแต่ด้วยสภาพหนี้ของเขาเนี่ยค่ะอย่างทุกวันนี้ มีบัตรเครดิตกับธนาคารหนึ่งอาจจะไม่ได้ใบเดียว คือเป็นลูกหนี้ของสถาบันการเงินแห่งหนึ่งมากกว่าหนึ่งสัญญา ค่าธรรมเนียมของการทวงถามหนี้จะคิดตามกฎหมายลูกแบบนี้ยังไงคะ
ครับโดยหลักการแล้วนะฮะในกรณีที่เรานะไป เป็นหนี้บัตรเครดิต
ค่ะ
นะหรือเป็นหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลประเภทอื่นก็ตามนะ ใน สถาบันการเงินใดสถาบันการเงินหนึ่งบางทีเนี่ยนะ ลูกหนี้เนี่ยเป็นหนี้มากกว่านะหนึ่งสัญญาอย่างเช่นนะไปถือบัตรเครดิตนะของธนาคารแห่งหนึ่งเนี่ยบางทีสามใบ
ค่ะ
นะบางทีสองใบนะแล้วก็ไปเป็นหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลในส่วนอื่นอีกในการกู้ยืมเงินไปลงทุนอย่างงู้นอย่างนี้ทำนองนี้นะฮะกรณีแบบนี้หลักการในการคิดนะค่าธรรมเนียมในการติดตามทวงถามหนี้นั้นนะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ยบรรดาสถาบันการเงินนะเขาจะแยกนะแยกสัญญาแล้วก็แยกบัญชีนะแล้วก็เวลาเขาเรียกเก็บหนี้นั้นนะนะเขาจะมีใบ ใบแจ้งหนี้หรือว่า statement เนี่ยส่งไปหาลูกหนี้ในแต่ละนะสัญญาในแต่ละบัตรเครดิตแต่ละประเภทของบัตรเครดิตนะฮะ
ค่ะ อืม
แบบนี้นะฮะเขาให้คิดนะเป็นต่อสัญญานะครับไม่ใช่ว่าเจ้าหนี้ลูกหนี้รายเดียวนะคุณมีบัตรเครดิตนะอยู่ธนาคารนี้สามใบ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าผิดนะครับงวดแรกนะคุณจะจ่ายแค่ห้าสิบบาทไม่ใช่นะครับต้องจ่ายสัญญาหรือว่าบัตรเครดิตละ
อ่า สัญญาละห้าสิบ
ห้าสิบบาทครับ
โอเคแล้วงวดที่สองต่อไปก็จะเป็นหนึ่งร้อย
ก็ หนึ่งร้อยบาทครับ
ค่ะกรณีมีการลงพื้นที่ทวงถามหนี้ล่ะคะในบัตรเครดิตอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ครับ
แต่ที่เราเห็นชัดๆเลยจะเป็นกรณีของหนี้เช่าซื้อถูกต้องไหมคะ
ครับ
อ่าค่าธรรมเนียมจะเป็นยังไงคะ
ในในการในการลงพื้นที่การติดตามทวงถามหนี้นะในกรณีเช่าซื้อนั้นนะฮะเขาให้คิดได้ สี่ร้อยบาทแต่ต้องเป็นงวดที่สองเป็นต้นไป
ค่ะ
นะงวดที่สองเป็นไปแต่ว่าในประกาศฉบับนี้นะเขาเขียนไว้ชัดเจนว่า ในกรณีเช่าซื้อหรือเช่าแบบ leasing นั้นนะในการคิดค่าติดตามทวงถามหนี้ในการลงพื้นที่นั้นนะนะมันคิดได้เฉพาะกรณีให้เช่าซื้อนะ ตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์
รถอ่ะนิยามของรถยนต์ก็คือรถยนต์เท่านั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ว่าด้วยรถยนต์ รถยนต์รถจักรยานยนต์
โอเครถยนต์รถจักรยานยนต์
นะฮะ ใช่นะมันสามารถสามารถที่จะคิดค่านะติดตามทวงถามหนี้ในกรณีลงพื้นที่ได้สี่ร้อยบาทตั้งแต่งวดที่สองเป็นต้นไปจนกว่าจะมีการบอกเลิกสัญญาหรือจนกว่าไอ้หนี้นั้นนะจะมีไม่เกินหนึ่ง หนึ่งพันบาท
อ
นะแต่ทีนี้ปัญหาที่
ื ม
ที่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือถ้าหนี้เช่าซื้อประเภทอื่น นะอย่างเช่น เช่าซื้อเครื่องบิน นะเช่าซื้อเรือ
ค่ะ
นะฮะหรือเช่าซื้อเครื่องจักรกล ไม่อยู่ภายใต้บังคับ ประกาศฉบับนี้นะครับเขาสามารถที่จะเรียกเก็บนะค่าธรรมเนียมในการติดตามทวงถามหนี้ในกรณีลงพื้นที่ได้ได้น้อยกว่าหรือมากกว่าสี่ร้อยบาท
อืม
ก็เป็นไปได้
ค่ะ แล้วแต่อัตราที่สถาบันการเงินหรือว่าสถาบันเจ้าหนี้เนี่ยกำหนด
นั่นกำหนด ใช่ครับ
ค่ะ สี่ร้อย บาทค่าทวงหนี้ตั้งแต่งวดที่สองเป็นต้นไป ค่าธรรมเนียมนี้จะคิดได้เฉพาะกับการเช่าซื้อรถและรถจักรยานยนต์เท่านั้นโอเค
ใช่ครับ
ชัดเจนค่ะ สุดท้ายประกาศฉบับนี้ใช้บังคับกับลูกหนี้ที่เป็นนิติบุคคลด้วยไหมคะ หรือเฉพาะบุคคลธรรมดาที่เป็นหนี้กับเจ้าหนี้ต่างๆ
ครับไปดูกฎหมายหลักกฎหมายหลักคือพระราชบัญญัติการทวงถามหนี้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนั้นนะ ถ้าลูกหนี้ที่เป็นนิติบุคคล หรือผู้ค้ำประกันที่เป็นนิติบุคคล
ค่ะ
ไม่อยู่ภายใต้บังคับนะของพระราชบัญญัติการทวงถามหนี้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดดังนั้นแล้วนะฮะมันก็โยงมาถึงกฎหมายลูกฉบับนี้คือประกาศคณะกรรมการกำกับการทวงถามหนี้นะว่าด้วยการคิดอัตราค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายในการ
อืม
ทวงถามหนี้นั้นน่ะ ก็ไม่บังคับนะ ต่อลูกหนี้ที่เป็นนิติบุคคล
แล้วลูกหนี้ที่เป็นนิติบุคคลค่าธรรมเนียมเป็นยังไงคะในบ้านเราปัจจุบัน
อันนั้นก็ขึ้นขึ้นอยู่กับนะขึ้นอยู่กับบรรดาเจ้าหนี้หรือสถาบันการเงินเขาจะคิด ต้องอยู่ภายใต้ ข้อกำหนดหรือประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะครับเพราะว่าสถาบันการเงินเนี่ยนะ
โอ้
ธนาคารแห่งประเทศไทยยังกำกับดูแลอยู่
อืมค่ะสรุปสิ่งที่เราคุยกันวันนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องแรกคือถ้าลูกหนี้เป็นหนี้กับเจ้าหนี้รายเดียวกันมากกว่าหนึ่งสัญญาจะคิดค่าธรรมเนียมในการทวงถามหนี้อย่างไร
ต่อสัญญานะคิดค่าทวงถามหนี้นะ ต่อสัญญา
ค่ะ
นะแล้วแต่งวดที่ผิดนัดนะถ้าถ้าสัญญาหนึ่งนะผิดผิดนัดงวดแรกก็คิดห้าสิบบาทในการทวงถามธรรมดานะ
อืม ค่ะ
นะพอสัญญาเกิดสัญญาที่สองนะผิดนัด ในในในงวดนั้นนะมันผิดนัดต่างต่างงวดกันเนี่ยนะก็ก็ก็ดูเงื่อนไขว่าคุณผิดนัดกี่กี่งวดในในแต่ละสัญญา
ค่ะ อ่าอันนี้คือขีดเส้นใต้นะคะคุณผู้ชมคำว่าเจ้าหนี้รายเดียวกันส่วนข้อที่สองที่เราคุยกันคือเรื่องของหนี้เช่าซื้อค่ะเรื่องหนี้เช่าซื้อค่าธรรมเนียมยังไงนะคะท่านทนายคะ
ค่าธรรมเนียมถ้าถ้าทวงปกติคือทวงทางโทรศัพท์หรือส่งจดหมายไปเนี่ยนะก็คิดได้แค่แค่เท่าไหร่ฮะแค่ห้าสิบบาทในงวดแรกงวดที่สองก็หนึ่งร้อยบาท
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่มีการลงพื้นที่ไปทวงถามหนี้อ่า
ไปติดตามทวงทรัพย์อ่า
ต้องไปติดตามทวงถามหนี้เท่านั้นนะครับนะ ถ้าไปขอรับรถคืนนะอย่างเดียวโดยไม่สนใจในการที่จะไปทวงถามหนี้
ค่ะ
อันเนี้ยไม่อยู่ในบังคับของประกาศฉบับนี้ด้วย
อืมค่ะโอเคแล้วเรื่องประกาศฉบับนี้ครอบคลุมถึงกลุ่มลูกหนี้ที่เป็นนิติบุคคลด้วยหรือไม่
นะฮะ สรุปก็คือ ตามพระราชบัญญัติการทวงถามหนี้ก็ดีตามประกาศฉบับดังกล่าวก็ดีไม่ใช่บังคับกับลูกหนี้ที่เป็นนิติบุคคล
อืมเฉพาะบุคคลธรรมดาที่เป็นลูกหนี้เท่านั้นคุณผู้ชมคะวันนี้ชัดเจนนะคะที่เราพูดคุยกันเรื่องค่าธรรมเนียมการทวงถามหนี้ตามกฎหมายลูกฉบับใหม่ที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่
ใช่ครับ
สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาค่ะต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเรานะคะดรวิเชียรชุบไทยสงฆ์นายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจทวงถามหนี้สถาบันการเงินและกรรมการผู้จัดการบริษัทสำนักกฎหมาย ซี เอ แอล จำกัดร่วมพูดคุยกับเราขอบคุณค่ะ ยังมีต่อในสัปดาห์หน้าที่จะพูดคุยกับดรวิเชียรด้วยนะคะคุณผู้ชมคะกับประเด็นของการฝ่าฝืนไม่ทำตามกฎหมายฉบับนี้ยังคงมีการคิดค่าธรรมเนียมการทวงถามหนี้ที่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดมีบทลงโทษอย่างไรเดี๋ยวติดตามต่อสัปดาห์หน้าค่ะ ช่อง ห้า วาไรตี้
Hey, why should the clock tick on? No, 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 no. Why can't it just go on?
การแยกจากสุภาพบุรุษผู้มีเสน่ห์เป็นเรื่องยาก แต่ก็ต้องทำ ระยะห่างทางสังคม Social Distancing
No, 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 no.
ใครจะคิดว่าเมืองไทยจะไปไกลขนาดนี้ ใครไม่คิดแต่เราคิด กสทช คิดมาตลอดเพื่อยกระดับเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของคนไทยให้เท่าเทียมกันและทัดเทียมโลก ด้วยการจัดสรรและจัดระเบียบคลื่นความถี่เพื่อรองรับการใช้เทคโนโลยี ห้าจี เราขับเคลื่อนโครงสร้างพื้นฐานด้านการสื่อสารเพื่อเพิ่มศักยภาพให้อนาคต ห้าจี เพื่อคนไทยทุกคน จาก กสทช
ช่อง ห้า วาไรตี้ และมาถึงช่วง Top ซี อี โอ ออนไลน์ค่ะ ทุกวันนี้นะคะ ธุรกิจออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป แต่กลายเป็นทางรอด ซึ่งวันนี้เราจะพูดคุยกับ Top ซี อี โอ ที่จะนำเรื่องราวความสำเร็จมาส่งต่อกัน เคล็ดลับความรวย เคล็ดลับความรอดของแต่ละคนคืออะไร ไปพบกับเขาได้เลยค่ะ ช่วง Talk ซี อี โอ ออนไลน์ของรายการช่อง ห้า วาไรตี้วันนี้นะคะ ดิฉันพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับแขกรับเชิญท่านหนึ่งค่ะ คนมีฝันที่ลงมือทำจนเห็นผลจริงนะคะ บนแพลตฟอร์มที่กำลังเปิดกว้างสำหรับคนมีฝันทุกๆคนให้ก้าวเข้าไปสู่โลกของความสำเร็จ นั่นคือแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ วันนี้เขานั่งอยู่กับดิฉันแล้วนะคะ คุณณัฐสินี ณพัชยาภาหรือว่าพี่ต้องรักสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องเท้าความให้คุณผู้ชมฟังสักนิดนึงนะคะ พี่ต้องรักเนี่ยจริงๆก่อนที่จะเข้ามาทำธุรกิจออนไลน์ พี่ต้องรักเป็นพนักงานประจำทำงานธนาคารถูกไหมคะ แล้วหลังจากนั้นก็มีความฝันเหมือนกับใครหลายๆคนเนี่ยแหละคุณผู้ชมคะที่อยากจะทำร้านกาแฟ เพราะว่ากลิ่นกาแฟก็เป็นกลิ่นที่ผู้คนทั่วโลกหลงรักใช่ไหมคะไหนเล่าจุดเริ่มต้นให้ฟังหน่อยค่ะ
ใช่เลย
ก่อนที่จะมาทำธุรกิจออนไลน์พี่พี่ต้องรักทำอะไรมาบ้างคะ
เริ่มต้นเลยค่ะ เราทำงานประจำเนาะ เป็นพนักงานธนาคารเนี่ย สิบสาม ปีเต็มเลยนะคะ ที่อยู่ในวัฏจักรของการนับเงินของคนอื่น แล้วทีเนี้ยวันนึงค่ะ เหมือนที่เราเห็นเถ้าแก่ค่ะ เข้ามาฝากเงินธนาคาร แล้วก็แบบ เฮ้ย สักวันหนึ่งเนี่ย ฉันจะต้องเป็นเจ้าของกิจการ
ค่ะ
อืม แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เก็บเนาะ เก็บ เก็บเงินจนเราถึงความพร้อมแล้ว เราอยากจะออกไปเปิดร้านกาแฟของตัวเอง ใช้เงินลงทุนเนี่ยในร้านกาแฟเนี่ย ตอนนั้นน่ะ สี่ล้านกว่าบาท
แล้วร้านกาแฟเป็นยังไงคะทำแล้วรุ่งไหมคะ
ขายดีมากค่ะ รุ่งมาก เพราะว่าอย่าลืมว่าเราแบบลงทุนด้วยความที่แบบอยากจะให้มันเป็นร้านระดับต้นๆของจังหวัด เพราะเราเปิดในจังหวัดทางภาคใต้ จังหวัดปัตตานีนะคะ ความฝันหนึ่งเนี่ยที่ออกมาจากงานประจำ อยากจะมีเวลาเป็นของตัวเองด้วย
อืม
อยากจะบริหารจัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง ก็ได้ดั่งฝันเลยค่ะ ปรากฏว่าเป็นเองตั้งแต่ผู้บริหารยันพนักงาน
ชงกาแฟเสิร์ฟกาแฟ
เสิร์ฟ เป็นทุกอย่าง เป็นบาริสต้าค่ะ
ค่ะ
เป็นหมดเลยอืม
อ่าก็ฟังดูเหมือนจะรุ่งนะคะ กิจการก็ดีลงทุนสี่ล้านกว่าบาทครบวงจรแล้วในร้านกาแฟ แล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนให้มาทำออนไลน์ล่ะคะ
คือจังหวะหนึ่งเนี่ยพอทำไปเนี่ย พออยู่ในจังหวัดเนาะ เรามีความรู้สึกว่า เออ ร้านข้างๆเริ่มเปิดขึ้น ส่วนแบ่งตลาดเรามีค่ะ พอจังหวะมาเจอช่วงวิกฤตโควิดเนี่ย ทำให้ยอดขายเนี่ยมันก็พลิกนิดหน่อย
อืม
ทำให้เราอะอยากหาอะไรทำเพิ่ม
แล้วตอนนั้นมองหาอะไรเป็นอย่างแรกคะธุรกิจที่อยากจะทำ
อยากทำอะไรก็ได้เหมือนลงทุนแล้วออกแรงน้อยสุด เพราะว่าเราเหมือนกับแบบมีธุรกิจอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยากจะเอาอะไรเพิ่ม ทำอะไรเพิ่มสักอย่าง ปรากฏว่าทำแล้วก็ไม่เวิร์ก แต่มาเจอออนไลน์นี่แหละค่ะ ที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ ลงทุนแค่ความรู้ค่ะ
ค่ะตอนนั้นสินค้าที่อยากจะนำมาขายบนออนไลน์คืออะไรกาแฟหรือเปล่าคะที่บอกยอดขายตกเอากาแฟมาขายบนออนไลน์ก็ดีนะคะเนี่ย
ไม่ได้ค่ะ คือตอนนั้นนะกาแฟมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่สินค้าที่ตอบโจทย์หรอก
อื
เราก็เลยเอาสินค้าที่มันเป็นสินค้านวัตกรรมมาลองขาย
ม
อ่า ตอนแรกไม่คิดว่าจะขายได้ เพราะเป็นสินค้าที่เราไม่ได้ถนัด
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเราต้องมองว่าอย่าไปโฟกัสที่สินค้าก่อนอันดับแรก เราต้องมองว่าลูกค้าเราอ่ะจะเป็นใคร
ค่ะ
อ่ะ พอเราโพสต์ไปเนี่ยสินค้าที่เราขายเพิ่มรายได้ได้อย่างน่ามหัศจรรย์จริงๆค่ะ จากแซงเงินเดือนประจำที่เราเคยทำ เราไม่เคยทำได้ ยอดขายเดือนเป็นล้านค่ะ
ค่ะ
อืม
ลองโพสต์นี่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ไหมคะหรือว่าเราลองผิดลองถูกเองเริ่มต้นใหม่เลยจากศูนย์
เริ่มต้นใหม่จากศูนย์เลยค่ะ ไม่มีความรู้ไม่มี skill เรื่องยิง ad แต่งภาพไม่เป็น แต่ได้รู้จักกับอาจารย์กุ๊กเนี่ย ก็เรียนตั้งแต่ basic เลยค่ะ ตั้งแต่ศูนย์เลยค่ะ จนถึงร้อย ทุกอย่างเนี่ยคือเราเริ่มนับ
อืม
นับแบบเด็กอนุบาลหนึ่งอะค่ะ มานับกอไก่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะฟังถึงตรงนี้คุณผู้ชมน่าจะยังจำได้นะคะเมื่อสัปดาห์ก่อนที่เราได้พูดคุยกันแขกรับเชิญคืออาจารย์กุ๊กไม่กักท่านนั้นแหละค่ะที่เป็นผู้นำความสำเร็จมาสู่คุณต้องรักแล้วก็ลูกศิษย์อีกหลายๆคนทั่วประเทศไทยนะคะจากจุดเริ่มต้นของคนที่อยู่ในแพลตฟอร์มออฟไลน์มาตลอดก้าวเข้ามาทำออนไลน์แล้วก็ประสบความสำเร็จจริงอ่ะเดี๋ยวคุยกับพี่ต้องรักต่อพี่ต้องรักคะแล้วพอเราเข้ามาทำออนไลน์อุปสรรคมีไหมคะช่วงแรกๆยอดขายมันขึ้นเลยตั้งแต่เดือนแรกจริงหรือเปล่าที่เขาจับเงินล้านกันตั้งแต่เดือนแรกๆมีจริงเหรอคะ
อุปสรรคเลยอันดับแรกคือเราอะยังไม่รู้จักสินค้า เราตอบลูกค้าไม่เป็น เพราะยิงไปวันแรก ลูกค้าทักมา สามสิบ คน ปิดไม่ได้เลยค่ะ เพราะเราไม่มีความรู้เรื่องสินค้า แต่หลังจากที่เรารู้ว่า เฮ้ย ออนไลน์มาหาลูกค้าให้เราได้จริงๆเนาะ หลังจากนั้นเรียนรู้เพิ่มค่ะ
อืม
หนึ่งเดือนผ่านไปค่ะ ทุกอย่างแบบเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลย ทำให้เรามีรายได้จากตรงนี้มหาศาลมากค่ะ
อืม มาวันนี้ความสำเร็จเราระดับหนึ่งแล้วนะคะถ้าพูดกันด้วยยอดขายพูดกันด้วยลูกศิษย์ลูกหาของเราคือวันนี้พี่ต้องรักไม่ได้เป็นแค่คนขายของออนไลน์ธรรมดาอีกแล้วแต่ว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากๆเลยที่พี่ส่งต่อความสำเร็จไปให้เขาด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเริ่มจากการสอนคนรู้จักคนใกล้ตัว แล้ววันหนึ่งพอเราเหมือนกับแบบคล่องที่จะแบบถ่ายทอด ปรากฏว่ามีคนมาตามเราอย่างเงี้ย เขาแบบอยากรู้นั่นรู้นี่เพิ่ม เราเป็นผู้ให้ที่แบบไม่ได้หวังผล ตอนแรกไม่ได้สอนแบบคิดเงินเลยนะคะ สอนแบบช่วยมาเรียนหน่อย ฉันอยากปล่อยของ ฉันมีของเยอะ ฉันเรียนมาเยอะ คือไม่ได้เรียนเฉพาะกับอาจารย์กุ๊ก เรียนทุกศาสตร์ทุกทุกแบบสถาบัน
แสดงว่าเป็นคนชอบเรียนชอบการศึกษาอยู่แล้ว
ชอบค่ะ ชอบที่จะหาอะไรใหม่ๆเข้าตัว อย่างถ้าวันไหนไม่ได้เรียนเนี่ย search ใน Google เราเรียนได้ทุกวันค่ะ
ค่ะลูกศิษย์ลูกหาที่เข้ามาเรียนเราสอนอะไรเขาบ้างพี่ต้องรักพอจะบอกได้ไหมคะสักนิดนึงก็ยังดี
อ่า ตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ย เราจะสอนตั้งแต่ทำให้เขารู้จักว่าสินค้าคุณเหมาะกับลูกค้ากลุ่มไหน การตกแต่งรูปภาพ การหากลุ่มเป้าหมายแล้วก็การปิดการขาย
อืม
การเขียนคอนเทนต์ ทุกอย่างค่ะ เราสอนหมดเลย ตอนนี้แพลตฟอร์มเราไม่ได้ระบุเฉพาะ Facebook นะคะ เราจะไป Google Ad นะคะ ไลน์ Ad นะคะ แล้วก็ TikTok อ่ะ
ยังไม่มีสินค้าอะไรเลยอยู่ในมือ แต่อยากจะมาเรียนรู้ก่อนว่าวิธีการขายมันเป็นยังไง จะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกลงทุนสต็อกของเยอะๆ มาเรียนได้ไหมคะ
เรียนได้ค่ะ จริงๆแล้วยุคสต็อกของตอนนี้หมดไปแล้วนะคะ เราไม่ควรจะมาแบกอะไรไว้กับตัว เราควรจะมีความรู้ไว้กับตัว เพราะว่าต่อให้วันหนึ่งเราโดนขโมยขึ้นบ้านเนี่ยไม่เหลือเงินสักบาท แต่ถ้าเรามีความรู้ เราสามารถหาใหม่ได้นะคะ
ค่ะพี่ต้องรักแล้วมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมคะ โดยเฉพาะใครกำลังมองหาอยากจะหยิบจับทำธุรกิจออนไลน์เพื่อหาทางรอดในยุคโควิดแบบนี้ค่ะ
สำหรับใครที่ยังทำงานประจำอยู่นะคะ ก็ลองหาสิ่งที่ตัวเองถนัดดึงออกมานะคะ แล้วก็ทำในโลกออนไลน์ได้ด้วยวิธีการ เอามาเสริมอะค่ะ เสริมในสิ่งที่เราถนัด แล้วก็เอามาให้ความรู้กับคนนะคะ ส่วนเจ้าของกิจการหรือธุรกิจที่สนใจอยากจะเพิ่มช่องทางออนไลน์ ก็ติดต่อเข้ามาที่เพจได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะ เพราะออนไลน์คือทางรอดไม่ใช่แค่ทางเลือกอีกต่อไปนะคะ วันนี้ทางรอดมาอยู่ตรงหน้าแล้ว อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมมีความฝันแล้วกล้าที่จะลงมือทำหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีโค้ชค่ะ มีครู มีผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วคอยนำทางเราไปอย่างถูกทิศถูกทาง ไม่ต้องลองผิดลองถูกเองนะคะ สนใจก็มาลงเรียนได้ค่ะ เป็นคอร์สที่จะสอนคุณผู้ชมแบบจับมือทำธุรกิจออนไลน์เริ่มยังไง ไม่มีสินค้าก็มาเรียนได้นะคะ จนกระทั่งคุณผู้ชมก้าวไปสู่ความสำเร็จแบบที่พี่ต้องรักเป็น แบบที่อาจารย์กุ๊กแขกรับเชิญในสัปดาห์ที่แล้วของเราได้พูดคุยถ่ายทอดความสำเร็จสู่พี่ต้องรัก เป็นการส่งต่อความสำเร็จในยุคของโควิดออนไลน์แบบนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ต้องรักที่มานั่งพูดคุยกันค่ะ และทั้งหมดคือรายการช่อง ห้า วาไรตี้ในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชม ในสัปดาห์หน้าค่ะเวลาเดิม วันอาทิตย์ สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีกลับมาพบกันใหม่นะคะ ที่นี่ททบห้า ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน วันนี้สวัสดีค่ะ